ก้อยไข่มดแดงครับ ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ลาบไก่แล้วก็ลาบเนี่ย
อันนี้ อันนี้แมงกอก ขวาเนี่ย
อืม
อืมส่วนไม่
แก้วก็มีคุณแหละ
อันนี้ขวานะ ก้อยเนี่ย
แก้ว
เนี่ยซื้อมาสดๆใหม่ๆครับ ซื้อมาโลหนึ่ง นี่ก้อย แล้วก็นี่ก็เป็นปลาหมึก ปลาหมึกย่างที่แม่ โอ้แม่เป่งนี่แม่เป่ง อันนี้ลาบไก่ อันนี้
นอนหน้าได้เลย
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พบพ้อกันที่เรานะครับแสบซ่า ชาแนล วันนี้พาพี่น้องไปกินข้าวไป
น้ำแม่
มาจากไอ้กรุงเทพไม่ไม่ครับพี่น้องไม่ไม่กินข้าวอยู่มาฮอดบ้านชุมแพนะ ออกจากบ้านบ่ายโมง มาฮอดนี่กันโอ้ยสองทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง มาบ้านกันสามทุ่มพอดีแหละ มาเบิ่งเมนูบ้านเลยมา โอ้ แม่กับพ่อเฮ็ดไว้ให้กินนะครับพี่น้องอันนี้มีไอ้
เป็นปลาหมึก
ปลาปลาหมึกปิ้งมาร้านซาวที่
อันนี้ปลาหมึกร้านชาวออนอุมา
เออ
อันนี้ก้อยไข่มดแดงสิ
เออร้านซาวมาฝากแต่
ซื้อมาฝาก
แต่แปลงยาวสาเชิงเซา
กิโลละสามร้อยหกสิบบาท
อ่า อันนี้ก้อยเนี่ยครับนี่แวะซื้อเนี่ยมาก้อย ปัก ลาบผมเนาะ
ก้อยไข่มดแดงในกำลังโซอยู่
เออโลละร้อยโลละสามร้อย
ก้อยไข่มดแดงกำลังโซ
ยี่สิบเนี่ย ก้อยไข่มดแดงครับ
อ่า
เออ
ของแซ่บอีสาน
แล้วก็
นี่ก็แก้ว
อันนี้ อันนี้เกี๊ยวเกี๊ยวมะกอก
แก้วแม่กอก ใส่ม่วง
เรื่องมัง
โอ้ทางอื่น บ่ค่อยมีเลย ทางอื่นบ่ค่อยมีเลยแต่ว่าชุมแพนี่มีครับไม้กอก
อันนี้ก็ลาบไก่
แต่ใต้มาใส่แม่ไม้กอก
ได้อยู่นี่แหละป้าน
ป้าอ้อยป้าอ้อย
ไปจับอยู่ป้าอ้อยเนาะไปซ่องไปจับนะครับ
มันมีแต่ป้าอ้อยอืม
ผ้าเข่าก็เต็มโอ้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไอ้แม่เป้งนะครับ แม่เป้ง
อืมแม่เป้งขวาตัวขวาแม่เป้ง
ขวด
ควรไม่เป่ง
ขวดแม่เป้ง
มันเป็นแม่เป่งเลยขวดอย่างมันสม
อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
ผัดหมู
น้อยฝรั่งต้นหอ
ส่วนหน่อไม้ฝรั่งที่ผมลงให้เบิ่งนะครับ
อืมหน่อไม้ฝรั่ง
ผัด
พอเราปลูก
กะเพรา
อืม ผักกะเพราติ
อืม
แล้วก็ลาบไก่
ลาบเนี่ย
ลาบไก่อันนั้น
อันอันนี้ลาบเนี่ยโซ
นี่ก็ลาบ
มาพี่น้องกินด้วยกันครับ
ลาบเนี่ย ปูโซลาบเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกัน
เออ
อันบ่ซอยห่างครับ
มาเด้อลูกสาวหล่าเอ้ย
อืม
ลูกสาวหล่าลูกไผ่หล่า
เออ
ไก่ใหญ่มาแล้ว
มากินข้าวน้ำแม่
ลูกไผ่ใหญ่มาแล้ว
โอ้ยนี่นะ
ลูกเขยใหญ่ลูกสาวครู
มื้อนี้กิน กิน
มาแล้ว
มาเด้
ข้าวกับพ่อกับแม่ผมนะครับ
อ มื่อกินข้าว
เอ้า
ดึกปานใดกะทากินกับลูก
โอ้ยทำยังไง
ไซ กับลูกสะใภ้ เดินทางมาจากกรุงเทพ
ลูกชายใหญ่ลูกไผ่ใหญ่
เอาลองกินลองกินเป็นแซ่บคือผมบ่
หิวปานใดก็รอถ่าลูกเพราะว่าบ่ได้กินกับลูกมาโดนแล้วพี่น้อง
อืม อื
มื้อนี้โอ้แซ่บกินข้าวก็แซ่บมีความสุขดีใจภูมิใจที่ลูกได้มาฮอดบ้านฮอดซองด้วยความปลอดภัย
กล้องเขามีวะ
ยังฟองเดียว
กล้องเขา
สวย
เดี๋ยวจกผมจกให้จานก็ได้
อยู่พุ่นแล้วบ่ได้เอาใส่
ๆ
เจ้ากล้องไป
ใส่ฟองเดียวสวยๆ
อืมแม่บ่กินเนี่ยสิไปอาบน้ำก่อน
อืม
เอ้าไม่กินยังไง
ต้องอาบน้ำก่อน
กินก่อนกิน
ที่ถ่าลูกนี่
ทำก่อน
กินแล้ว
เอาเลย
อันนี้พ่ออากาศแล้ว
นี่ช่องนี่ยังไง
อันนี้ปลาหมึก หลานสาวซื้อมาฝาก
ยองบางโดดบาน
โอ้ แนวมัก ปิ้งปลาหมึก มักคัก
แม่เป้ง
ของอาหารทะเล
เนี่ยครับ
อืม
แม่เป้ง
ปล่อยแม่ปิ้ง
ไม่ปิ้งหมูแดง
แม่ของมดแดง คือแม่เป้ง
จ้าวะ
ครับไม่ได้กินโดนหรอก
<laughs> ก็เห็นนักกินไว้ตัวผม มาหอกก็ได้กินรสตัว
เดี๋ยวจะ ไป ใต้แมงกอกให้พี่น้องเบิ้งเนาะเมื่อหลังเมื่อหนา
อืม
นี่แหละผมจะไปกับพ่อหรือว่าไปกับแม่นี่แหละ
เริ่ม
เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
กำลังเริ่มบอกกำลังเริ่มบอก
อ๋อ
ตอนนี้กำลังออก
สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีค่ะ
มากินน้ำกันครับผม